ไม่นีเนาะมาหมดแล้วได้นี่เล็กเด็ดนี่เลือก็เด้อมากหนึงน่งหนึ่งก็เอาสี่เจ็ดก็มีแปดสามก็มีสามก็มีโซกโศกโศก

มื่อน้าจะมากินน้ำเนี่ยื่อเนิ่ซื้อปลาพวงค่ะเมื่อฝากแม่ฝากว่าใอยฝากเลาะบ่าาบ่เบื่อเมื่ออื่นเนาะมื่ออื่นงานหลายล้างก่อนบอมามื่อื่นงานหลายจะไปขายเครื่องสม่า่งเหมือนซื้อบลาหมึกเ่อยก็มากินขายดีเนาะเมื่อได้ก็บุญลำเลีอง บุญลำเวันที่เชาเอดเป็นบ่ะวันที่ชาเอดบอเมนเอานี่มาเวนบ้านไทยหักบ้เมืองกันบ่าด้เมืองดูชื่อเพื่อนอยู่ประจำสิมาทำคลิปอันมอลำเลือกทำคลิปลง y o u t u b ขายดีขายปังๆเนออยู่นี่เป็นตะมวนเลอด้ออ่าตะม้วนชิบชองพันหลับมาหาซีฟมาขายเาอะชิบชอยกินสองกินสงะม้วนแก้มแดงอ้มก็เคยเห็นเจน้าเนาะจอาเนาะเคยเห็นมัน <c oughs> เคยเห็นจ้าเคยเห็นเหรบอกเจ้าบ้านไหอนเยยเคยเห็นจขอยังเออตะกนเขาไปลินแถวตลาดดงเดนเมเขายกิบะรีนอันนี้ฮบ้านเชียงบ้านเขาเคอยู่บ้านนาตอยผ่านเสียงบ้านเคยเคยห็นเจ้าบอกเคยเห็นรักษาินกพูดแม่นมาขายเรื่ยวกันน่าจะได้เ่อเจ้าว่ะหัยาวเลย ก็จะทำอะไรกลัวย h a u ชะมตายก็แก่มากพี่เกย์มากบ่แกยมากที่บดกบกมัองำมาบรรยากาศแทนี่ผมเปจะอยู่เลยสนอโอ้ยมันก็บผมไต่าดอ มีอาหารขัาปุ้นน้ำเนอมี่ขายน้าขายนาลาวมานิาีหีบุญทงเมื่อเานเมื่อวานนี่ก็ลมาขายไอติมซื้อเบื่อบากัวะว่าคนพวกนาะคนขายชาวบ้านมาส่งสบาายมาสบายข่ช่างท้างด้อ เมืเ so ียมบ้านไหนเมอียมบ้านไหนเมื่อเมื่อโมงไข่บ้านปฐามกเปรลืมบ้านโมกไข่เมมอลพันโอ้บ๊อเอ็นเมมอลยังลลายเมมอลเมื่อันนีรับเลขเยนเลยบอกเราทำเลขเราอยู่เราบ๊อบ ่ต้องเป๊ะโลต้องไปต้องมันนะไปต้องมันเก็แน่ได้กับแม่โอเคเขากราบก่อนได้สัปเมื่อหนาได้ใม่ไหมใหม่ยางตัวเด็ดตัวไดนบอกเนี้ยอยู่ในนี้นะได้สี่สี่สี่หกเจ็ดโอ้โบมากเล็กเต่า ออกวันเนาะต้งไช้ถุงนานเนาะืได้อได้มาหาเวลาเลอออเป็นมือหนาซะมือไก่เล็กไทยซะสุกสีหลายคนแถวนี้จะเอาเล็กมาขายน้ำหอมเป็นแม่เลืได้เล็เดนดมาแลหวกับาซื้อน้ำพาวโลดแม่แม่ เรต้องแล่นไปไกลแม่เล็กับมาน้ำกับไ้คายเลยโดยโดยกลับก่อนเด้อกลับก่อนเด้อบายบายกลับก่อนเด้อแม่หมอกลับก่อนเด้อกลับก่อนอันนี้ทางเมืองเลยทางเมืองเลยบรรยากาศ เป็นอะไรข่าวคุยอย่างนี้ปาแม่นบ่โอ้ยก็จะทำไมถ่ายนะพอดีปานางพอดีไปนะน่ะเปิดบ่เปิดแปดโมงสู่ทุนาสิบสองโมง ห้ามไล่ห้ามไล่ห้ามไล่โดคนะไปลล่ดเฮาถ่ายวีดีโอเฮาบริไล่โซดเฮาบริพีดเออเออเฮาถ่ายวีดีโอเฮาบริไล่โซดก็จะหามไล่โซดถ่ามไล่โซดแต่กก็คือกเลายลวับหามโบได้ก็จะสิมืออะดิโอเคโอเคพอกันมือหนาพอกันมือหนาจ้าจ้า มันจ้ากับแลยวันก็มากิเดินทางกลับเลยเ้ออ่าเอซีตาางเนาะอากที่ตามเนี่ยเนอะบาลเราผาดผลเนอ